สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างช่วงบ่ายๆก็ค่อยแลงนะเนาะค่ะเดี๋ยวสูดออกไปอีกนิดนึงเนาะค่ะทุกคน บ่แม่นหยังดอก มันอยู่ใกล้เกินแล้วก็แดดส่องแล้วทุกคนค่ะเออก็เลยต้องเคลื่อนย้ายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอ้ามื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะค่ะได้มาคุยกันแหน่หลังจากพักผ่อนเต็มๆมื้อนึงเนาะค่ะ เพราะหยังเพราะว่าแดดมันร้อนและอากาศคนเฮาเนาะค่ะอารมณ์มันก็เลยแบบมันบ่คงที่เนาะสิไปว่าจั่งใดก็ตาม <laughs> สิว่าเฮาสิว่าเขาก็บ่ว่าแหล้วเนาะค่ะเทิงแฟนเทิงเจ้าของนี่ล่ะค่ะอาการมันเจ็บมันก็บอกบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะก็เลยมื้อนี้ก็ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเมื่อวานเนาะค่ะกินยอกกินยาแล้วก็ไคแหน่ขึ้นแหน่จักหน่อยแต่ถามว่าย่างย่างปกติบ่ก็ปกติแต่ช่วงมันเจ็บมันก็บอกบ่ได้ก็คือจั่งว่าล่ะถ้าบ่ทันได้ฉีดบ่ทันได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้นนะคะเกี่ยวกับยงกับยาเกี่ยวกับการผ่าตอกผ่าตัดก็ดีเนาะมา มื้อนี้ก็สิได้มาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังเนาะค่ะสำหรับไผที่แบบว่า เออเจอศึกหนักเนาะในการที่อยู่กับแฟนแล้ว สิตบสิตีกันบ่หรือทะเลาะวิวาทกันอีหลีอีหลอนะ เอาจริงๆเนาะทุกคนถ้ามา จะว่าจั่งใดล่ะ ถ้ามาอาศัย อยู่ทางนี้โดยตรงนะคะ โดยที่ว่าเฮานี่ผู้หนึ่งเนาะค่ะที่แบบว่า เฮาเป็นผัวเป็นเมียหรือว่าเป็นคู่บ่าวสาวก็ตาม สิทธิของเฮาพิเศษเลยคือว่าเขาบ่สามารถลงไม้ลงมือกับเฮา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิไปไสมาไสเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ในการที่แบบเฮาสิโต้ตอบเขาจั่งใดเนาะค่ะบ่แม่นว่าไปตีเขาคืนเด้ทุกคนให้รู้จักทางหนีทีไล่ให้เป็นเนาะค่ะ เคสเคสนี้เป็นพิเศษเลยที่ข้อยสิเล่าสู่ฟัง ในเรื่องที่แบบว่าบ่กล้าแม้กระทั่งสิไห้สิร้องออกมาบ่กล้าแม้กระทั่งสิแบบ สิย่างออกจากเรือนเขา เพราะว่า คนทางบ้าน มาแล้วเจ้าของมาไกลเลยเด้ ด้วยที่แบบว่าบ่แม่นว่าฐานะเด้ทุกคนการงานเขาดีเกินผู้หญิงน่ะการงานดีนะมาแต่เมืองไทยน่ะแต่ว่ามาอยู่อาศัยอยู่ทางพี้ผัดมาเป็น อ่า คนรับใช้ไปซะบอกง่ายๆโลด เนาะ ในสถานการณ์นี้คือนางมาแล้วก็ผัวที่แรกๆก็เอาใจใส่อิหยังอยู่หรอกทุกคนค่ะพอผ่านหนึ่งเดือนผ่านไปก็ เรื่องค่าน้ำค่าไฟเนาะเรื่องเปิดไฟอิหยังก็ตามก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนิสัยผู้ชายก็กลับหัวเลยแหละทุกคนค่ะตาลปัตร สิ่งที่นางได้เจอคักๆเนาะผู้หญิงผู้นี้นะก็คือจะต้องไปคือกันกับทุกคนเลย ต้องไปเรียนหนังสือต้องไปเริ่มต้นด้วยคำว่าการสตาร์ทชีวิตใหม่ในต่างแดนนั่นเองเนาะค่ะพอได้นางไปเรียนไปเรียนรู้มาแล้วเนาะยามมื้อคืนมันต้องติวแม่นบ่ติวต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง ด้วยคำว่าผัวเริ่มแบบว่าคือบ่พอใจเมียก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดเมียก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน สามสี่ เดือนแรกก็ยังเฮ็ดซื่อๆอยู่ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสได้เว้าภาษาอังกฤษได้แต่ว่าบ่มีปัญญาออกไปเฮ็ดงานเว้าง่ายๆโลดผัวอยากจะเว้าจั่งซั้นให้เมียนั่นเองเนาะค่ะนางต้องติวเข้มยามกลางคืนกลับขึ้นมาจากโรงเรียนแล้วดวงดีบ่ดีนะคะทุกคนค่ะมากะสึกช่วงหน้าหน้าสิเข้าหน้าหนาวนางนางมาฮอดทางนี้นั่นกะเขาก็ส่งโตไปเรียนแม่นบ่เรียนกะบ่มีเด้รถพาไปรับไปส่งบ่มีคือหมู่เขานางก็ต้องได้หัดขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์ผัวก็ให้เงินบ่กี่บาทเด้ให้เงินทุกบาททุกสตางค์ไปนั่นจดไว้จดรายละเอียดไว้ว่าวันนี้เมียเอาไปใช้เท่านั้นเท่านี้จนกว่ามื้อใดข้อยก็บ่รู้จักนะคะจดไว้ทุกอย่างเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีที่สุดเลยเด้อค่ะเอาไปฟังกันเนาะที่แน่ๆนางก็พยายามไปโรงเรียนเนาะบางเทื่อก็ทันบ้างบางเทื่อก็บ่ทันบ้างบางเทื่อก็บ่ได้มาบ้างเนาะค่ะโหนรถเมล์ขึ้นรถไฟโหนรถเมล์ขึ้นรถไฟอยู่จั่งซั้นเนาะค่ะแล้วบาดนี้เรียนยามเรียนยามภาคภาคบ่ายเนาะยามยามอั่นยามหน้าหนาวภาคบ่ายถ้าค่ำมาแล้วมันก็หนาวทั้งหนาวทั้งหิมะทั้งหยังหลายต่อหลายอย่างนางก็ต้องกลับคืนไปไปติวหนังสือทุกคนช่วงเวลาติวหนังสือเนี่ยเราก็ต้องอ่านอ่านด้วยการที่เราอยู่ด้วยความมืดมันก็อ่านบ่ได้แม่นบ่มันต้องเปิดไฟมันต้องเออลางเทื่อนี่ก็เปิดเสียงเพลงกล่อมเจ้าของพร้อมเพราะว่ามันตึงเครียดหลายๆมันก็บ่ไหวรู้อยู่บ่ว่านางต้องอยู่จั่งใดอาศัยจั่งใดด้วยความที่ผัวบอกว่าเธอบ่จำเป็นต้องอ่าไปเรียนแล้วก็ต้องมาอ่านถึงขนาดนี้ก็ได้ยามกลางเว็นเธอมีเวลาเธอก็อ่านยามกลางคืนเวลานอนก็คือนอนสิมาเปิดไฟเล่นจั่งใดปิดไฟเมียทุกคนบาดนี้ด้วยความที่มันสิใกล้สอบนางก็ไปซื้อเทียนมา เทียนนั่นเล่มจักบาทเท่าใดผัวก็ถามราคานั่นราคานี่เท่านั้นเท่านี้ถามไปแหละทุกคน เมียก็จุดไฟ จุดตะเกียงนั่นล่ะจุดอันเทียนนั่นล่ะทุกคนยามกลางคืนอ่าน เคยคนเคยสายตาดีๆก็มาเสียเพราะว่าย้อนด้วยการที่มาจุดตะจุดเทียนบ่แม่นจุดตะเกียงจุดเทียนทุกคนค่ะ มันก็ซ้ำกันกับจุดตะเกียงเนาะใช่ว่าจั่งใดเอาแสงเทียนเป็นลำไรน่ะนะทุกคนหายกว่าเฮาเป็นเด็กน้อยตั้งแต่สมัยตะกี้ บังคับ เวลาเข้าห้องนอกห้องน้ำอยู่เรือนจั่งซี้ก็ต้องสองรอบนะถ้าเข้าไปเยี่ยวซื่อๆห้ามกด ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ต้องอ่าใช้ประหยัดม้วนหนึ่งนี่ต้องถือว่าให้ใช้เป็นห่วยถ้าผู้เดียวก็เป็นเดือนจั่งซี้นะโอ้ยอีพ่ออีแม่ข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะนี่คือความทุกข์ของคนบ่คือกันเด้อจ้ะผัวนี่บ่กินข้าวขนมปังแต่ละก้อนแต่ละแผ่นนี่นับไว้ทุกคนจดและบันทึกไว้ให้กว่าอีหยังซึ่งเจ้าเคยเห็นอยู่บ่ไปซื้อขนมปังก้อนหนึ่งก้อนละสองสามเหรียญของเขานี่ก็แบ่งคนละเคินถ้าราคามันสามเหรียญก็ต้องสองอันคนละหนึ่งจุดห้ามีเด้บันทึกลับตัวนี้มีทุกคนอย่าว่าบ่มีเด้อว่าเฮาเจอหลายแล้วนะคะคนที่เขาเจอหลายก็ยังมีผู้ข่อยด้วยความสงสารที่เห็นจั่งซั้นแล้วนางมาเล่าสู่ฟังข่อยก็ถามว่าคืออยู่ได้เฮ็ดงานหยังมาก่อนหลงถามไปจั่งซี้เลยทุกคนทำงานบริษัทเป็นหัวหน้ามาอยู่ทางพี้ก็คิดว่าเฮาสิเลือกตามสายทางเฮามาแล้วก็ด้วยความที่เขาแบบทุกอย่างมันดูดีเบิดผู้ผัวตอนพ้อกันแต่ว่าบ่ได้อันบ่ได้แต่งงานเด้ทุกคนมามาอยู่แบบว่าเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะมาอยู่เป็นเพื่อนหญิงเพื่อนชายกันน่ะทุกคนค่ะเนาะเป็น boyfriend girlfriend น่ะนั่นล่ะอยู่ในลักษณะนั้นล่ะนางก็พยายามสุดๆเลยปีนป่ายเนาะหลังจากที่เรียนได้พอส่ำใดส่ำหนึ่งนางก็ฟ้าวไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานนั่นในใจน่ะบ่ค่ะนางอยากเฮ็ดงานอยู่ใน shop อยากเฮ็ดงานอยู่ใน shop หรือว่าเฮ็ดงานอยู่ใน bureau เนาะมันก็เฮ็ดบ่ได้แล้ววุฒิการศึกษาทางเฮามันการันตีหยังบ่ได้นะคะทุกคนมาอยู่นี่แล้วพอได้ไปไปก็สิไปสมัครงานแบบว่าไปเฮ็ดงานทำความสะอาดนี่ล่ะเฮ็ดได้ก็ไปปั่นจักรยานไปเฮ็ด ไปอาทิตย์หนึ่งแหน่อาทิตย์ที่สองไข้จั่งซี้เนาะค่ะเพราะอากาศมันหนาวหนาวแรงอีหลีจักรยานก็พาล้มแล้วล้มอีกรอยช้ำเขียวปื้อปื้อนำโตนำโตนั่นบ่ได้ธรรมดาเลย ผู้ข้อยเห็นข้อยว่าข้อยเจอหนักเนาะข้อยก็เห็นโอ้ยเนาะข้อยว่าเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือทนได้ ทนตั่วเอื้อยต้องทนเพราะว่าพ่อกับแม่น่ะประเมินราคาเราสูงแรงอยู่บ้านเราข้อยเห็นแล้วข้อยโอ้ยเนาะหัวใจข้อยคามคามคือบ่บอกความจริงเพิ่นไปโลดเพิ่นรับได้อยู่ดอกถ้าเป็นพ่อกับแม่เราได้จั่งใดเอื้อยน้องชายนั่นเขาได้ผัวได้เมียคนมีหน้ามีตาเบิดเฮานี่เป็นลูกสาวคนใหญ่แต่ว่าลงท้ายผัดบ่ได้จั่งซี้บ่ได้ดั่งใจเพิ่นมันก็เป็นไปบ่ได้เด้น้องแล้วเงินทองก็ต้องได้ส่งเสียทางบ้านพร้อมโอ้ยพี่น้องป้องปายก็สิถากขูดขารีดปานนั้นบ่ข้อยก็คิดในใจเนาะหลังจากไปเฮ็ดงานได้เดือนหนึ่งทุกคนกลับคืนมาบ้านผู้ผัวนั่นเห็นรู้จักเลยได้ว่าเงินเดือนออกตอนใดเพราะว่าตอนที่ไปสมัครเขาก็บอกให้กรอกข้อมูลทุกอย่างเนาะค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าสิ้นเดือนออกตอนใดมื้อใดจั่งซี้เนาะผู้ชายนั่นเตรียมท่าจ้องเลยล่ะออกมามื้อนี้กระดาษที่ข้อยว่าจดเลขชื่อไว้น่ะทุกคนค่ะออกมาเบิดเลยต้องได้เสียค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลยไปซื้อหยังอยู่หยังกินจั่งซี้ก็ต้องเสียค่าน้ำมันจั่งซี้ช่วยกันมีรถแต่ว่านางบ่ได้ใช้รถนางปั่นจักรยานก็นางก็ต้องได้ไปเสียค่าน้ำมันช่วยผัวโดยที่แบบว่าอยู่แบบผู้ข้อยนี่เว้าคักโลดอยู่จั่งซี้อยู่ได้แบบเหตุผลอีหลีเดะอยู่แบบฆ่าเจ้าของทั้งเป็นข้อยบ่เข้าใจคือกันว่าอดทนได้จั่งใดเฮามาในฐานะ boyfriend girlfriend บ่ได้แต่งงานนี่มันลำบากสุดๆเด้อถ้าในลักษณะนี้กับข้อยข้อยสิกลับคืนไปตั้งหลักใหม่ล่ะข้อยบ่ไหวนะบ่คือซั้นข้อยก็ต้องฟ้าวเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งเพื่อสิปีนป่ายออกบาดพอได้กลบเกลื่อนอิหยังทุกอย่างแล้วเงินเหลืออยู่ประมาณติดกระเป๋าไว้อยู่ประมาณสองร้อยเหรียญนี่แหละทุกคนค่ะหลังจากนั้นก็ต้องมานับเริ่มใหม่เด้มื้อใดกินข้าวมื้อใดไปไสมาไสจั่งซี้ถ้าบ่อยากไปก็ตามก็ต้องบังคับถูกบังคับตลอดบ่อยากไปย่างก็ถูกบังคับให้ไปย่างพอไปย่างแล้วเมียไข้ซ้ำซ้อซ้ำซ้อทุกคนค่ะผู้ผู้ผู้สาวนั่นไข้แบบว่าคือผู้ยังน้อยๆเนาะไข้ก็ว่าเธอนั่นย่างช้าท่าอยู่พู้นล่ะถ้าว่าจั่งซั้นน่ะฉันสิไปก่อนล่ะผู้อื่นเขาไปเบิดล่ะเธอนี่ช้าโพดช้าพอ เอาเหื่อแฮงไปไว้ไสเบิด เมียน่ะเฮ็ดงานงกงกงกอยู่ทุกคน เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็ต้องออกไปย่างกับผัว ผัวอยากจะไปย่างก็พาเมียไปนำ สิเจ้าของสิไปย่างซื่อๆก็บ่ไป นี่แหละค่ะ ถ้าเฮาเลือกอิหยังเลือกทางเดินเลี้ยวเนาะค่ะ อย่ารอว่าถ่ายฟังเขาอันตัดสินใจเฮาหรือจั่งใดก็ตาม เฮามาแล้วนี่เหตุผลของเฮามันส่ำใด ถ้ามันเหนือกว่านั้นให้ฟ้าวเด้อค่ะ ฟ้าวปีนป่ายอีหลี แต่ผู้ชายผู้นี้บ่ได้ธรรมดานะ อิหยังบ่พอใจ งานบ้านบ่ได้เรื่อง หรือเรื่องบนเตียงบ่ได้ลีลาพอ หยิกจิกนะคะ ถ้าซาใจนะ อยากจะเอามีดไปกรีดสดๆพร้อมพุ่น ผู้ชายผู้นี้นั่น พอมาโรงเรียนแต่ละเทื่อนี่บ่ทุกคนค่ะ แขนนี่เต็มเบิด มีแต่รอยช้ำ นำคอจั่งซี้เป็น โอ้ย ข้อยว่าซาดิสคักๆ ข้อยอยู่บ่ได้ บัดกลับตรงข้ามกันบาดนี้ บัดถูกจริตเขาจั่งใดข้อยบ่รู้จักนะ กับผู้หญิงน่ะ บางเทื่อเนาะทุกคน โมโหโทสะกันมาแล้วนั่น เอาเมียไปขังไว้ในห้องอันเก็บของ เอาไปขังไว้ในห้องเก็บของ ทุกคนหนาวก็หนาว ความร้อนก็บ่มี ผ้าขนหนูโยนเข้าไปเมียผืนเดียว มึงนอนอยู่นี่ เบิดคืน กับผ้าขนหนูกับห้องว่าง กับห้องเก็บของน่ะทุกคนกับพื้นเย็นๆน่ะ ข้อยบ่เข้าใจว่าอยู่ได้จั่งใด ข้อยคงสิบ่อยู่ข้อยคงสิไปแจ้งความเรียบร้อยล่ะข้อยคงสิไปเรียบร้อย แต่ว่าผู้หญิงผู้นี้อดได้ ทนได้นะคะ ทนเพราะหยัง เพราะว่ามักเขา มักทุกอย่างที่เป็นตัวเขา ข้อยเลยว่าถ้าเจ้ามักทุกอย่างที่เป็นตัวเขา ให้เลี้ยวกลับคืนไปเบิ่งพ่อกับแม่เด้อ เจ้าคิดว่าเจ้าดีพอส่ำใด หรือเขาดีพอส่ำใดกว่าพ่อกับแม่เรา เขาก็บ่ปากเด้ทุกคน มันก็เรื่องของเขาคือว่าล่ะ เราก็ได้ส่ำเว้า ข้อยลิโตนลิโตน กินข้าวนำบ่ก็จักแซ่บบ่แซ่บเนาะ ด้วยความที่เราเห็นเขากิน ไปเที่ยวนำหมู่จั่งซี้ก็บ่ได้ว่าไปเที่ยวดอกทุกคนค่ะ ฟ้าวไปฟ้าวเป็นกระต่ายตื่นตูม ตื่นตัวอยู่ตลอด ย้านนั่นย้านนี่ ย้านผัวโทรมา ไปไสบ่ได้ดอก บ่ทันโดนผัวก็โทรตาม เธออยู่ไสฟ้าวมา ถ้าบ่ฟ้าวมาก็ถูกตี ถูกจิก ถูกซ้อม นี่ล่ะทุกคนค่ะ เข้าใจเลยว่า เมียฝรั่งบางคนนี่คือมันสุดๆอีหลี บางคนก็แบบว่าเลือกทางเดินเจ้าของมา แต่ว่ามันผัดบ่ใช่นะทุกคน ในเคสนี้เป็นเคสพิเศษเลยที่ข้อยรับรู้และข้อยเอามาเล่าสู่ฟัง จั่งใดข้อยบ่เข้าใจที่ว่าเลาอดทนเพราะว่ามัก นี่ล่ะคือการตัดสินง่ายๆเลยของเขาข้อยเลยโอ้ยเนาะข้อยเสียดายเด้ เสียดายคนดีๆ มาเป็นบ้าเป็นบอกับผู้ชายผู้หนึ่ง แต่ว่าเราก็เว้าหยังให้เขาบ่ได้ทุกคน ได้ใบวุฒิการศึกษามาดีทางบ้านเราก็บ่ได้บอกตีค่าว่าเจ้าสิรู้จักเบิดคุอย่างเจ้าสิอ่าเขาเอิ้นอิหยังก่อล่ะ แตกฉานเบิดคุเรื่อง บางเรื่องต้องเรียนรู้เพิ่ม บางเรื่องต้องแบบว่า ต้องตัดถิ้มบ้างจั่งซี้นะ เอาอิหยังเป็นใหญ่เอาเอาชีวิตเราเป็นใหญ่เด้ทุกคน คนทุกคนควรรักเจ้าของ แต่ว่าผู้นี้บัดบ่ได้รักเจ้าของบาดเขาตีเขาฆ่าปานใดก็ยังอดยังทนอยู่ข้อยจนเบิดความสิเว้า นี่ล่ะค่ะ ทุกคนฟังไปแล้ว ให้พิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด อย่าลืมเด้อค่ะ เรื่องนี้เนาะ มันก็สิมีหลายกว่านี้อยู่แต่ว่าเขาก็บ่ได้เว้าสู่เราฟัง เขาก็เว้าพอส่ำใดส่ำหนึ่ง เพราะหยังเพราะว่าถ้าเปิดเผยออกกว่านี้ก็คือว่าเปิดแปวเจ้าของคักๆเลย แต่ขนาดเรายินได้ส่ำนี้เราก็ยังว่าโอ้มันเกินอยู่เดะ เกินอีหลีเดะทุกคน แม้กระทั่งเงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งผัวถามเอาเบิด แม้กระทั่งการกินข้าวกินน้ำจั่งซี้ก็ต้องมาเฉลี่ยกันทุกทุกมื้อทุกคาทุกคาบไปจั่งซี้มันบ่ได้แล้วเนาะบ่ได้ใช้รถแต่ว่าต้องไปเสียค่าน้ำมันรถช่วยเขาบ่ได้ใช้ไฟต้องเสียค่าไฟ นี่ล่ะค่ะ คิดเอาเด้อค่ะ ผู้ใดสิไปสิมาจั่งใดก็ตามบ่ว่าเจอทุกคนดอกหนึ่งในล้านก็ต้องมีแหละนะคะ ผู้เจอจั่งซี้เนาะจั่งใดก็ตามถ้าว่าฮักพอแพงกันถ้าว่าชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่ามันดีจั่งใดหรือว่าบ่ดีจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้สาวสว่างฟังนำแหน่เด้อจ้ะให้แต่สาวสว่างเว้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้เด้สาวสว่างก็อยากรู้จักคือกัน ว่าซุมเจ้าคิดจั่งใดเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ต้องขอตัวละทุกคนค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ